เราลองมาดูข้อสอบอนุกรมของกพภาคกกันบ้างนะคะว่าทำยังไง ซึ่งถ้าเราเจอโจทย์ในลักษณะนี้นะคะ ให้หาคำตอบว่าตัวถัดไปเนี่ยเป็นอะไร ก็คือให้เราพิจารณาก่อนว่า เอ๊ะ มันบวกหรือว่ามันลดนะคะ แล้วบวกชั้นเดียวหลายๆชั้น หรือว่าลดชั้นเดียวหลายๆชั้นก่อนที่จะไปทำพวกเลขยกกำลัง หรือว่าการบวกที่มันแบบ advance ขึ้นไปนะคะ ทีนี้เราลองมาดูก่อนว่าจาก สามสิบห้า ไป สามสิบสี่ นะคะ ก็คือลบหนึ่ง จาก สามสิบสี่ ไป ยี่สิบแปด เนี่ยก็คือลบหกนะคะ จาก ยี่สิบแปด ไป สิบเจ็ด ก็คือลบสิบเอ็ด อะ อาจจะชั้นเดียวเราอาจจะยังมองเห็นไม่ชัดนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกชั้นหนึ่ง จากลบหนึ่งเนี่ยไปลบหกนะคะ ก็คือการลดลงไปห้า จากลบหกไปลบสิบเอ็ด เอ๊ะ ก็ลดลงไปห้านี่ นั่นหมายความว่าจากลบสิบเอ็ดเนี่ย ก็ต้องลดลงไปอีกห้านะคะ หมายความว่าก็คือเป็นลบสิบหก แล้วก็หมายความว่า สิบเจ็ด เนี่ย ก็ต้องลดลงไป สิบหก นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็ต้องเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ สิบเจ็ด ลบสิบหก ก็คือเป็นเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ